ทรัมป์กำลังเปิดศึกกับจีนในทุกด้าน เรื่อง TikTok นั้นเป็นส่วนเดียวเท่านั้น ของกระบวนการที่ทรัมป์ต้องการจะกดดันจีนในทุกๆมิติ โดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยเรื่อง TikTok ความจริงก็บ่นพึมพำมาระยะหนึ่งแล้วครับ สัก สองสาม สัปดาห์ แต่ล่าสุดนั้นบอกกับนักข่าวบนเครื่องบิน Air Force One โดยสารซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารประจำตำแหน่งประธานาธิบดี บอกกับนักข่าวว่าจะระงับไม่ให้คนอเมริกันเนี่ยใช้ TikTok หรือคนในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกันหรือคนชาติไหนก็ตามแต่ใช้ในอเมริกาไม่ได้ก็แล้วกันถ้าจะทำยังไงครับ อยู่ดีๆ อเมริกาจะห้ามคนอเมริกาใช้แอปโน้นแอปนี้จะทำอย่างไร ทรัมป์ก็ไม่ทราบว่าได้ตรวจกฎหมายกับผู้เชี่ยวชาญส่วนตัวที่ปรึกษาของตัวเองแล้วหรือยัง ทรัมป์บอกว่าก็อาจจะใช้คำสั่งประธานาธิบดีของสหรัฐที่เรียกว่า Executive Order และบอกด้วยว่าภายในวันที่หนึ่งสิงหาคมคือเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ข่าวออกมาค่อนข้างจะยืนยันแล้วครับว่าทรัมป์ได้ลงนามไปแล้วล่ะ ก็จะเกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาเลยครับว่าในทางปฏิบัติจะทำอย่างไร จะทำยังไงครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าทรัมป์เซ็นคำสั่งแล้วตั้งแต่เมื่อวานในทางปฏิบัตินี่ การแบนแอปของต่างประเทศในประเทศของคุณทำยังไง ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าอย่างนี้ จะเริ่มต้นเลยก็คือว่าทางสหรัฐก็จะสั่งไปที่ Apple และก็ Google ให้เอาแอป TikTok ออกจาก online store ซะแปลว่าเข้าไปใน online store ของ Apple ก็ดีของ Google ก็ดีจะไม่เจอ TikTok อีกต่อไป ขณะเดียวกันก็จะให้บริษัท ByteDance ซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok เนี่ยให้ list รายชื่อของบริษัท ByteDance อยู่ในบัญชีดำของกระทรวงพาณิชย์ ต่อมาก็อาจจะห้ามบริษัทของสหรัฐที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องโยงใยหรือว่ามีธุรกิจกับบริษัท ByteDance และแอปต่างๆเหล่านี้ วิธีการเดียวกันนี้แหละครับ ถ้าจำได้เนี่ยสหรัฐโดยกระทรวงพาณิชย์ก็สั่ง Google บอกว่าเอาแอปของหัวเว่ยออกจาก App Store ของคุณซะ online Store เนี่ยเวลาเราจะดาวน์โหลดแอปอะไรเราต้องเข้าไปที่ online Store ใช่ไหมครับ สั่งรัฐบาลอเมริกันสั่ง สั่งและ Google ก็ดี Apple ก็ดีจะทำตามหรือไม่มีเหตุผลทางกฎหมายหรือไม่ นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องสู้กัน ที่ต้องต่อสู้กันด้วยกฎหมายของอเมริกาเองแล้วล่ะ แต่ถ้าทำเช่นนี้ได้ก็คือ คนอเมริกันก็ หรือคนที่อยู่อเมริกาก็ไม่สามารถดาวน์โหลด TikTok ได้